โกโก้มันนี่วันนี้ก็มาอีกแล้วไงวันนี้มาชี้ทางทำมาหากินอีก <laughs> นั่นก็คือ brush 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 สำหรับวาดรูปในโปรแกรม ไม่ว่าจะเกิดจากคุณหา brush ไม่ถูกใจ ไม่เจอเลยทำใช้เอง หรือคุณทำใช้เองมาแล้ว อยากจะขายก็ตาม เพียงลง brush ใน ห้า นาทีนี้ รับไปเลยหัวใจจากมันนี่ <laughs> เอาไม่เกี่ยวแล้ว โอเค โอเค brush นี่มีตั้งแต่ราคา ห้าสิบ บาท ไปจนถึงแพ็คละแบบ สามร้อย ห้าร้อย บาทเลยล่ะค่ะโว้วเป็นไงตาโตยัง ถ้าสนใจแล้วก็ไปฟังกันต่อเลยค่ะ brush ก็คือแปรง เออแปลตรงๆไม่ได้เหรอ โอเค การที่เราจะวาดรูปในคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตผ่านโปรแกรม เราจำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า brush ในการเขียนขีดเส้นและสีออกมาค่ะ ในวงการ digital paint brush นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการทำงานเลยล่ะ แบบว่า brush ในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่การวาดเส้นหรือว่าระบายสีเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงพื้นผิว วัตถุ ลวดลาย ไปยังสแตมป์ที่กดทีเดียวก็ได้ของออกมาทั้งชิ้นได้ ว้าว มันว้าวซ่ามากอะเออ แล้วก็ brush แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ตั้งแต่แบบน้ำหนักในการกดพื้นผิวรูปร่าง เช่นแบบเขียนแล้วขรุขระเหมือนเป็นดินสอ หรือว่าเป็นเส้นดำธรรมดาเหมือนปากกา ไปยันแบบว่าปาดออกมาแล้วกลายเป็นแบบรูปต้นไม้ใบไม้เป็นเส้นแสงเงาสวยๆ ไปยันละอองดาวเลยแบบโอ้ยสวยมากเออเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ประยุกต์สร้างได้ตั้งแต่เส้นเดียวไปจนถึงวัตถุชิ้นใหญ่ๆในชั่วพริบตาเลยค่ะ และตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่า brush เป็นอีกอย่างที่ขายได้ง่าย แถมยังราคาดีอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากลองขายก็ไปดูกันกับบอนนี่เลยด้วยความที่ brush เป็นของที่สามารถโหลดออนไลน์ได้ แถมยังซื้อง่าย ขายคล่อง ก็มีเว็บมากมายที่เราสามารถเอา brush เอาไปวางขายได้ค่ะ เว็บยอดนิยมได้แก่ อี ที เอส วาย หรือก็คือเว็บขายงานฝีมือยอดนิยม โดยเราสามารถเปิดร้านค้าตัวเอง และนำ brush เอาไปวางตั้งราคาเองได้ พอมีคนมากดซื้อ ระบบก็จะเปิดที่สำหรับเปิดไฟล์ไว้ให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ด้วยความที่เป็นเว็บต่างประเทศเราก็ต้องมีพวกแบบว่า PayPal เอาไว้เชื่อมต่อเพื่อรับเงินด้วยนะคะ Clip Studio Paint แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็น brush สำหรับโปรแกรม Clip Studio ถ้าใครใช้โปรแกรมนี้ประจำจะรู้เลยว่าเป็นแหล่งโหลด brush ที่ใหญ่มากๆ มีทั้งแบบฟรีและเสียเงิน โดยเปิดให้ผู้ใช้โปรแกรมทุกคนสามารถอัปโหลด brush เพื่อขายหรือว่าแจกได้เลย Gumroad และ Patreon เป็นอีกแพลตฟอร์มสำหรับครีเอเตอร์สาย art นะคะ ที่เปิดให้มีฟังก์ชันสำหรับจ่ายเงินเพื่อสมัครสมาชิก หรือว่าซื้อผลงานของครีเอเตอร์คนนั้นๆค่ะ นอกจากขายภาพวาดก็เป็นอีกที่ที่สามารถวางขาย brush ของตัวเองได้เช่นกัน Facebook Twitter อันนี้เรียกได้ว่ามันคือการซื้อขายแบบระบบ manual เราสามารถใช้บัญชีผู้ใช้ของเราในการขายและติดต่อกับลูกค้าได้โดยตรง จะแปะเลขบัญชีหรือ PayPal ให้คนซื้อโอนก็ตามสะดวกเลยค่ะ สำหรับใน Twitter อาจจะต้องพึ่ง Follow สักหน่อยเพื่อแบบเออในการขายเนาะแบบให้เขาช่วยรีทวิตโปรโมท แต่ถ้าเป็น Facebook นะคะ เราสามารถเข้าไปในกลุ่มเพื่อซื้อขาย brush กันได้เลย ที่บอนนี่แนะนำก็จะมีพวกแบบเว็บ พี ทู ยู Market นะคะ แล้วอย่างอื่นก็ลอง search ดูใน Twitter หรือว่า Facebook ได้เลยมันแบบมีแฮชแท็กกับกลุ่มให้ลองดูเยอะแยะเลยนะอื วันนี้ก็เอามาเฉพาะแพลตฟอร์มอินเตอร์หรือที่ใช้ในประเทศไทยกันนะคะ ในโปรแกรมวาดรูปแต่ละโปรแกรมก็จะ require นามสกุลไฟล์ brush ไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าจะใช้ข้ามโปรแกรมกันก็ต้องเอา material ไปเซตในโปรแกรมนั้นๆ เพื่อเซฟเป็น brush ของโปรแกรมนั้นค่ะ วันนี้บอนนี่จะมาบอกของโปรแกรม Procreate ที่เป็นโปรแกรมยอดฮิตตอนนี้กันนะคะ ในที่นี้เราจะทำ brush เป็น brush pattern กันนะคะ โดยเริ่มจากการทำภาพภาพหนึ่งขึ้นมา อาจจะจากการวาดสแกนหรือว่าถ่ายภาพก็ได้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวบอนนี่จะลองทำเป็น pattern ลายดอกไม้ด้วยการวาดนะคะ แล้วก็อย่าลืมเซฟภาพเป็นพื้นหลังใส พี เอ็น จี ด้วยนะ มา ขั้นแรกเราก็ต้องวาด material ของเราก่อน อันนี้จะทำดอกฟูจิ ดอกวิสเทเลีย ไอ้ที่มันแบบอยู่ในดาบพิฆาตอสูรน่ะ แบบว่า ปราณวารี อะไรอย่างนี้ เอ๊ะประมาณนี้แหละ เอาละค่ะ แล้วเราก็มาทำการเซฟภาพกันนะคะ ปิดพื้นหลังใสออกด้วย มันจะได้เป็นภาพพื้นใส พี เอ็น จี ตรงนี้ต้องอย่าลืมเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องใช้เป็นภาพสี จะไม่ใช้เป็นแบบว่าขาวดำนะ เพราะว่าพอใช้เป็นขาวดำ โปรแกรมจะไม่ detect รูปร่างของ brush เรานะคะ โอเค เรียบร้อย กดเซฟ เซฟเรียบร้อย พอเซฟเสร็จนะคะ เราก็มาที่การลง brush แล้วค่ะ กดที่รูป brush นะคะ แล้วก็นี่เลย ตรงเครื่องหมายบวกขวาบนสุด บวกเข้าไป ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างให้เราสร้าง brush แล้วค่ะ ก็จะมีหน้าต่างสองส่วนที่สำคัญค่ะ ก็คือตัว shape กับ grain โดยตัว shape source เนี่ยค่ะ จะเป็นรูปร่างของ brush รอบๆ และตัว grain source ก็จะหมายถึงรูปที่เป็นเนื้อด้านในของ brush นะคะ เราจะใช้รูปดอกไม้เมื่อกี้มาใส่ใน grain source นะคะ แล้วก็ไปที่นี่กด import import photo แล้วก็เลือกรูปที่เราใส่มาเมื่อกี้เลยค่ะ กด done เสร็จแล้ว grain source เสร็จแล้ว ทีนี้มาตรง shape source ต่อนะคะ ถ้าเราจะสร้าง pattern ที่เป็นลายใหญ่ๆ อย่างเช่น ลายผ้าลายลูกไม้ ก็ให้ไปที่นี่ import source library ได้เลย แล้วเราก็เลือกได้ใช่ไหม แต่ถ้าเราจะทำสแตมนะคะ ก็ให้เรากดด้วยแบบว่าใช้รูปอันที่เมื่อกี้เราใส่เข้าไปใน grain source เลย คือใช้ทั้ง grain source แล้วก็ shape source อันเดียวกันค่ะ ใส่รูปเดิมเข้าไปกด done แล้วเราก็ปรับนู่นปรับนี่ตามสบายใจ ลองปรับดูว่าแบบชอบอะไรยังไงเสร็จแล้วเราก็มาลองเลยค่ะ เอาใหญ่ๆ นี่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ นี่เห็นไหม มันออกมาเป็นดอกไม้เต็มไปหมดเลย แต่คือบอนนี่ยังไม่ถูกใจ บอนนี่จะปรับขนาดเพิ่มอีก นี่ เห็นไหมเราไม่ต้องมานั่งวาดเองทีละอันน่ะ มันเร็วมากเลย ทีนี้ค่ะ เราแบบอยากลงสีนะ แล้วก็ง่ายๆ แค่แบบว่ากด Alpha Lock เพื่อให้มันแบบว่ามันลงสีเฉพาะสิ่งที่เราวาดเอาไว้ ตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนสีของ brush ได้ตามสบายเลยนะคะ นี่ ไล่สีได้ด้วย อืมเป็นไงคะ นี่สะดวกมากไม่ต้องมาวาดลงสีเองทีละอันเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถกดที่ตัว brush อันเมื่อกี้ที่เราสร้างเอาไว้ เพื่อทำการแชร์หรือว่า export ได้เลยนะคะ นี่อันนี้กดคลิกขวาเนี่ยกดแชร์เนี่ยแชร์ได้แล้วแค่นี้เอง เป็นไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครต้องวาดอะไรที่ซ้ำๆกันเยอะๆ และต้องวาดบ่อยๆ ก็ทำ brush เอาไว้ใช้เพื่อทุ่นเวลาก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะสำหรับราคาในการขาย brush ก็ลองดูจากคนรอบๆในตลาดเดียวกันดูนะคะ ว่าแบบในปริมาณ brush เท่านี้ความละเอียดประมาณนี้ควรจะขายสักเท่าไหร่ดี แต่ก็ไม่จำเป็นต้องตั้งดัดราคากับคนอื่นจนถูกเกินไปนะคะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ใครทำแล้วมาแบ่งวันนี้ใช้ด้วยจะดีมากๆเลยสำหรับ brush ดอกไม้วันนี้อยากได้กันหรือเปล่านี่ถ้าอยากได้กระซิบบอกในคอมเมนต์เลยวันนี้จะได้เอาลิงก์ไปแจกที่ Twitter นะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูกดไลค์กด sub ด้วย วันนี้ไปละจะไปทำ brush เล่นอีกเยอะๆเลยดีกว่า เย้บ๊ายบายค่ะ